วันนี้ผมจะมารีวิวปั๊มลมที่เพิ่งออกมาใหม่นะครับ ที่ผมชอบมากๆของตัวนี้เลยคือ มันมีรูปขึ้นมาเลยครับว่ารถแบบนี้ควรเติมลมเท่าไหร่ อย่างผมจะเติมรถเก๋งใช่ไหมครับ ก็กดดู มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย มอเตอร์ไซค์ จักรยาน ลูกบอลและลูกบาส ก็เติมได้สบายๆครับ วิธีเติมลมก็ง่ายๆครับ ดึงสายเติมลมออกมา และก็เสียบเข้ากับล้อรถของเราครับ จากนั้นก็หมุน มันก็จะขึ้นตัวเลขมาให้เราดูครับว่าล้อรถเราเหลือลมยางเท่าไหร่ ของผมเหลือแค่ 27 เอง ปกติจะต้องเติมอยู่ที่ 35 PSI ครับ จุดเด่นของเครื่องตัวนี้นะครับ วัสดุทำจากพลาสติก ABS แบตขนาดใหญ่ความจุ 4,000 มิลลิแอมป์มีขนาดเล็กเท่าฝ่ามือพกพาง่าย ไว้ใส่ใต้เบาะมอเตอร์ไซค์ได้สบายๆครับ พอถึงเลขที่เรากำหนดไว้ เครื่องก็ตัดให้เองอัตโนมัติครับ เดี๋ยวไปเติมอีกล้อหนึ่งให้เท่ากัน เติมรถใหญ่แล้วก็มาเติมมอเตอร์ไซค์ด้วยเลย ผมลืมบอกไป ปุ่มนี้มันคือไฟฉายนะครับ ไว้ใช้เติมลมในที่มืด ประมาณนี้นะครับ รีวิวปั๊มลมรุ่นใหม่ นี่ขนาดผมเติมรถใหญ่ไป2ล้อแล้ว แบตยังไม่ลดเลยนะครับ เพื่อนๆสนใจลองกดที่ตะกร้าดูครับ